มาแล้วค่ะ กับรถตู้ Alphard SC ปี ยี่สิบสอง รถมือสองคุณภาพนะคะที่บอกเลยค่ะว่าเอ๊ะการันตีนะคะวันนี้นะคะเป็นรถที่เข้ามาใหม่สดสดร้อนร้อนกันเลยค่ะใครหาอยู่ จองกันให้ทันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะทุกท่านนะคะ สำหรับคันนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรถที่เราเพิ่งรับเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะเมื่อเช้านี้เองนะคะเป็นรถที่ลูกค้านำมาเทิร์นแลกรถคันใหม่นะคะและพูดเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่เอามาขายนะคะเนื่องจากว่ารถคันนี้สภาพดีจริงๆเลยนะคะใครสนใจอยู่ฟังกันให้จบแล้วใส่ชุดแต่งมานะคะคันนี้มูลค่าประมาณแสนห้านะคะที่ใส่ชุดแต่งมาเป็นรถ Alphard SC ปีสองสองวิ่งมาอยู่ที่ แปดหมื่น ต้นๆนะเดี๋ยวจะพาชมกันนะคะทุกท่านนะคะสำหรับราคานะคะอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเครดิตดีฟรีเงินดาวกันไปเลยค่ะแล้วก็ผ่อนนานนะคะแปดสิบสี่เดือนตกผ่อนเดือนละ สี่หมื่น กับ สิบ กว่าบาทเนาะเดี๋ยวเอพาชมแล้วกันนะคะว่าผ่อนเท่าไหร่นะคะประมาณ สี่หมื่น แล้วกันนะคะเศษเล็กๆนะคะเอาละค่ะ จะดีแค่ไหนคะถ้าหากว่าท่านกำลังจะซื้อรถมือสองอยู่แล้วมีคนที่เขาเชี่ยวชาญช่วยดูรถให้ท่านและการันตีให้ท่านได้นะคะเอ๋บอกก่อนเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้นะคะรถทุกคันนะคะมือสองที่เรานำมาขายให้กับลูกค้ารถทุกคันเอ๋มีการตรวจสอบเอ๋และทีมงานตรวจสอบกันให้อย่างละเอียดนะคะไม่ว่ารถจะมีอุบัติเหตุไหมนะคะรถมีน้ำท่วมไฟไหม้ไหมนะคะเราตรวจสอบให้หมดมีกับไมค์ไหมนะคะเราตรวจสอบให้หมดเพราะฉะนั้นรถทุกคันนะคะที่เรานำมาขายมีการตรวจสอบประวัติชัดเจนนะคะทุกท่านตรวจสอบละเอียดยิบแม้กระทั่งว่ารถเนี่ย มีติดไหมมีติดในเรื่องของการโอนไหมนะคะเพราะรถบางคันนะคะมันก็จะมีการติดล็อกที่ขนส่งทำให้โอนไม่ได้หรือซื้อไปในอนาคตแล้วมีปัญหาตามมาทีหลังนะคะแต่รถที่นำมาขายทุกคัน มีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นรถสวยสภาพดีนะคะเอพูดก่อนค่ะว่าชื่อเอการันตีนะคะทุกท่านนะคะตรวจสอบให้อย่างละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะและก็บอกอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าใครก็ตามนะคะที่ติดตามเพจเอ แล้วบอกเอมาตลอดว่าบางทีก็ทักมานะว่าหารถรุ่นนั้นให้หน่อยหารถรุ่นนี้ให้หน่อยจะเอาสีนั้นจะเอาสีนี้เอาวิ่งเท่านี้เอาเท่านี้เอบอกก่อนค่ะว่าเอหาให้ไม่ได้นะคะคือติดตามเพจเอาไว้ของเรา ไม่ใช่เต็นท์นะ รถทุกคันที่เอาเข้ามามีที่มาที่ไป และเป็นรถจากผู้ใช้งานจริงนะคะ ไม่มีกับไม้นะคะ ทุกคนนะคะ ฟังไว้เลยค่ะ ใครสนใจจองกันให้ทัน ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ เอาเป็นว่ารถคันนี้สีเดิมทั้งคัน ไม่มีทำสีนะคะ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ทุกคนรถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ และบอกเลยค่ะว่าไมล์แท้นะคะ อันนี้รถสวยสภาพดี ที่เอ๋การันตีให้ป้ายนะคะคันนี้นะคะ เอาละค่ะคันนี้นะคะจะมาด้วยชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่งโมเดลลิซ่ารอบคันนะคะ ซึ่งอันนี้เฉพาะชุดแต่งก็มูลค่าอยู่ประมาณเกือบ แปดหมื่น บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชุดแต่งข้างในด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมกันนะคะสำหรับราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท เครดิตดีฟรีเงินดาวน์นะคะ และผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ตกผ่อนเดือนละ สี่หมื่น กับ สิบสาม บาทจริงๆด้วยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รถมือเดียวค่ะทุกคนนะคะ เอาละค่ะไปดูไมค์กันเลยค่ะนะคะ สนใจยังไงก็ทักมานะคะ สีดำนะคะ Alphard เอส ซี เนี่ยเป็นเบนซินล้วน มาด้วยเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ไมล์นะคะจะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลนะคะ ก็ปกติของการใช้งานทั่วไปนะคะ ทุกคนนะคะ คือคนเราเนี่ยใช้รถเนี่ย โดยปกติคนที่ใช้งานทั่วไปจะตกปีละประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ต่อปีนะคะ รถคันนี้ก็ตกอยู่ที่ สาม ปีแล้วนะคะ เอาละค่ะ ก็จะมีชุดแต่งนะคะ เป็นสครับเพจค่ะ แล้วก็มีตรงนี้ อันนี้กระจุกกระจิกเนาะ ไปดูตรงกลางค่ะนะคะ ก็จะมีการหุ้มนะคะ หุ้มเบาะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำเป็นที่เก็บของนะคะ เป็นที่เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ เก็บเหรียญเก็บโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นชุดแต่งนะคะ ที่ลูกค้าเขาแต่งมาเนาะค่ะ แล้วก็มีกล้องบันทึกนะคะ พร้อมกับด้านหลังค่ะ อันนี้ก็คือชุดแต่งนะคะ ก็คือซื้อไปแล้วเราไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม เหมาะสำหรับการเดินทางสำหรับคนที่ทำงานในรถ ทานข้าวในรถประหยัดเวลานะคะ ก็จะมีเป็น โต๊ะกินข้าวนะคะ หรือโต๊ะทำงานนะคะ พร้อมที่วางเท้านะคะ เป็นด้วยระบบไฟฟ้า อันนี้ก็คือมีการแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีวีหลังเนาะ อ่านะคะ คู่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะทานข้าวนะคะ เอาละค่ะ คือเอเองคอเจ็บมาหลายวันละ นะ ถ้าไอไปก็ขออภัยจริงๆนะคะ เพราะคอยังไม่ค่อยดีเลยค่ะ แต่ว่ารถมันเข้ามาสดๆร้อนๆ แล้วก็มีคนร้องถามมาเยอะนะคะคันนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจอะไลฟ์ให้ชมกันเลยค่ะ ทุกคนนะคะ ใครสนใจยังไงก็อย่าได้พลาดนะคะ นี่เลยค่ะ Alphard มากันแล้วนะคะ Alphard เอส ซี Package นะคะ รถมือสองนะคะ ในโครงการ win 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 นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็บอกนิดนึงค่ะว่าใครสนใจที่อยากจะขายรถนะคะ ขายรถมือสองคุณภาพ เอาเป็นว่าเอเน้นเลยนะคะ เอาผาดนะคะ หรือว่า Vellfire รถตู้แล้วกันนะคะ สภาพดีสภาพสวยนะคะนำมาขายเราได้ให้ราคาดีๆหรือจะนำรถคันเก่ามาแลกรถคันใหม่นะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าได้ราคาดีแน่นอนแต่รถคุณต้องสวยจริงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นประตูออโต้ไฟฟ้า เขาติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว รถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้า แต่เราไม่ได้แทบทำอะไรเลยนะเพราะรถลูกค้าใช้รักษามากนะคะ ก็คือแค่เอามาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มาตั้งขายได้เลยเนาะ สวยๆเลยค่ะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ประกาศนิดนึงค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากจะขายรถได้ราคาดีก็ทักมานะคะ ใครที่บอกว่าค้างค่างวดอยู่นะคะ ค่างวดยังท่วมท่วมกลัวไม่ได้ราคานะคะ ก็มาฝากขายดาวได้นะคะ เรารับฝากขายด้วยนะคะ แล้วเรามีสองเงื่อนไข คือถ้าเกิดว่าท่านทักมา ก่อนที่จะทักมาหาเรา จะขาย เอารถเนี่ยไปเช็คราคาที่อื่นมาก่อนนะคะ แล้วค่อยทักกันเข้ามานะคะ โดยเฉพาะรถตู้ Alphard Vellfire เอให้ราคาดีแน่นอนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่พอใจราคาถ้าจะขาย เอามาฝากขายได้นะคะ ขายง่ายขายไวด้วยเอการันตีแต่รถเราตรวจสอบละเอียดยิบนะคะ รถต้องสวยจริงนะคะ ไม่มีกับไมล์นะคะ ทุกคนไม่มีอุบัติเหตุหนักสำหรับคันนี้ให้ป้ายกันไปเลยค่ะ รถสวยสภาพดี ชื่อเอ๋การันตีค่ะทุกคนจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมากันได้นะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะ ใครอยากได้รถคันใหม่นะคะ รถคันใหม่ของเราก็มีให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายนำรถคันเก่ามาแลกรถคันใหม่ได้ราคาดีๆ สนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ หรือ at AEY Auto อยากพูดมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่า คอเจ็บจริงๆนะคะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะ ก่อนจบกันนะคะ ไปชมตรงอื่นก่อนได้เลยนะคะ ชมรถรุ่นอื่นก่อน อยากชมอะไรเพิ่มเติมไหมคะตัวนี้ มีใครทักอะไรมาไหม อ๋อขอบคุณค่ะนะคะทานยาอยู่ค่ะ พยายามที่จะงดใช้เสียงแต่ว่า วันนี้มีลูกค้าเรียกร้องจริงก็เลยต้องมาไลฟ์นะคะไอไอไปก็อย่าว่ากันถือว่าเป็น I love you แล้วกันนะคะ I love you ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไออีกแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So clear. Together, forever, overcome without fear. With you, I know we'll find our way through the fallout, come what may. In this new reality, we will embrace the change, we'll rearrange. Welcome, this is the wasteland. Beware the radiation.